สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Freedomworld จะพาทุกคนนะครับมาเป็นนักเดินป่า และเป็นผู้รักธรรมชาติครับที่รอคอยการผจญภัยในเส้นทางแห่งนี้นะครับ นั่นคือศึกษาธรรมชาติแห่งใหม่นะครับ นั่นคือผาหัวนาคนั่นเองนะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม มีจุดเริ่มต้นนะครับอยู่บริเวณจุดบริการนักท่องเที่ยวผาหัวนาค มีความยาวทั้งหมด สองจุดหก นะครับกิโลเมตรครับ เป็นแนวทางเดินปูนสลับกับทางเดินหินทรายนะครับที่เลาะไปตามภูมิทัศน์ที่มีลักษณะเฉพาะนะครับ บริเวณผาหัวนาคผาหินทรายที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปีนะครับสลับกับธรรมชาติแบบทุ่งหญ้านะครับ ป่าเต็งรังนะครับ เขาต่ำนะครับ ป่าปนหินทราย และก็เป็นพืชหลากหลายชนิดครับสองข้างทางเลยนะครับผม
แต่ทำทางนี่ดีมากเลยอะ สุดๆเนี่ยดูดิ ทางเดินลง
ภูมิทัศน์นะครับจะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลนะครับโดยในช่วงหน้าแล้งนะครับพืชพันธุ์ต่างๆครับจะยุบตัวลงครับชีวิตชีวาได้อีกครั้งในเมื่อถึงฤดูฝนนะครับ
เรากำลังไปจุดที่สองครับผม
และ ต่อมานะครับก็จะออกดอกเป็นผลนะครับในช่วงฤดูหนาว สร้างความสวยงามที่แตกต่างออกมาทำให้นักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาชมนะครับได้ดูความสวยงามของธรรมชาตินั่นเองครับ โดยนักท่องเที่ยวนะครับจะใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือ สอง ชั่วโมงนะครับในการเดินป่าไปจนสุดนะครับและจะไปจบอยู่ที่จุดชมวิวเบิ่งตะเวนนั่นเองนะครับผมจุดชมวิวที่สวยงามนะครับซึ่งเป็นที่ราบสูงนะครับจังหวัดเกษตรสมบูรณ์แล้วก็อำเภอภูเขียวนั่นเองนะครับผม
กลางป่าพื้นป่ากลางผืนป่านะครับก็จะเป็นน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ยังแฉะๆอยู่เลยนะครับตรงนี้ นี่ ก็คงจะมาจากทางนี้นะ ไปคราวนี้เราเดินต่อ อ่าประมาณนี้นะฮะ ก็หินได้เลยเนาะ บางทีมันอยู่มานานแล้วมันอาจจะดูจากไม้กลายเป็นหินก็มีนะ ตอนนี้เราขึ้นมาอีกที่หนึ่งครับ ปึ๊บโอ้โห นี่ก็จะเป็นบันไดขึ้นนะครับผมโอ้ คือแบบว่าฟิลแถวนี้ก็คือ คล้ายๆป่าหินงามนะครับแต่ว่า มันก็จะเป็นหิน ที่อยู่มาหลายล้านปีเช่นเดียวกันนะครับ หืม ไปเดินทางนู้น จริงๆมันต้องเดินไปทางนู้นนะครับ แต่นี่มันมาดูขึ้นข้างบน ตรงนี้ก็คือ พรานหินร้อยล้านปีความสวยงามที่มาจากสามฤดูนั่นเองนะครับ ดูนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆ ตรงนี้เป็นจุดที่แปดแล้วนะครับ หัวใจทศกัณฐ์ โอ้ หัวใจทศกัณฐ์นะ รูปหัวใจจริงด้วย นี่ครับ จุดที่แปดนะครับ ก็คือ อิงอาสาตามหาธรรมชาติ เป็นยังไงวะ ตรงนี้เราอยู่ you are here ตอนนี้เราเมื่อกี้เราหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ตอนนี้เราอยู่กันที่เก้านะครับ ตรงนี้คือดินหินนะครับผมดูดู โอ้ดูบรรยากาศ แต่หินก้อนบักเอฟมาก ดูดิ โอ้โห
เส้นทางนะครับจะออกแบบให้มีมาตรฐานนะครับ เดินง่ายนะครับ แข็งแรงและปลอดภัยนะครับ โดยจุดมุ่งหมายนะครับให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาและเข้าใจถึงการเรียนรู้ธรรมชาตินะครับ
เนินนะครับ
สภาพแวดล้อมแล้วก็ภูมิศาสตร์ที่หลากหลาย มีคุณค่าเฉพาะทางนะครับ แผ่นป้ายสื่อความหมายตามธรรมชาติระหว่างทางนะครับ นอกจากนี้ยังมีเส้นทางควบคุมลาดตระเวนครับ แนวกันไฟป่านะครับ ด้วยเจตนาที่ว่าหากพื้นที่ที่มีการใช้ประโยชน์จากการท่องเที่ยวนะครับ จะมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดไฟป่าในพื้นที่ได้อีกทางหนึ่งนะครับ และในอนาคตจะมีแผนที่จะอบรมและส่งเสริมให้ชุมชนเยาวชนนะครับ มาเป็นมัคคุเทศก์นะครับ ให้ในท้องถิ่นนะครับ มานำเสนอเสริมสร้างให้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ธรรมชาติในพื้นที่อีกด้วยนะครับผม
ดูครับ โอ้โห เป็นราก ต้น เขียวขจี ตรงนี้นะครับ ทางเดินมาเป็นหน้าผานะครับ แต่ว่าก็ค่อยๆเดินไปตามทางนะครับ หน้าผา
พอเดินมาสักพักนะครับ ก็เหมือนจะหลงทางนิดหน่อยนะครับ แต่ก็คงดูเส้นทางผิดนะครับ ตอนนี้กล้อง error อีกก็เลยต้องใช้กล้องตัวอื่นแทนนะครับผม
ที่ไม่อยากมองหันหลังกลับเลย โอ้ย เก็บพุงก่อน ใกล้ยังวะ นิดเดียว ใกล้ยังวะ ใกล้เฮ้ย ข้างหน้านิดเดียว นอนตายก่อน
หลังจากนั้นนะครับก็เลยนอนลงดูธรรมชาตินะครับผมรู้สึกว่าฟินมากๆเลยนะครับ สภาพแวดล้อมของผาหัวนาคครับมองเผินๆนะครับอาจไม่ได้บ่งบอกถึงความพิเศษมากนักนะครับ นอกจากร่องรอยของการเดินทางข้ามเวลามาหลายร้อยล้านปีนะครับที่บ่งบอกถึงลักษณะธรณีวิทยาที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างหินดินและป่านะครับช่วยบ่งบอกเล่าถึงความเป็นมาของผืนต้นน้ำนะครับเชื่อมโยงกับความน่าอัศจรรย์นะครับตามบทบาทของระบบนิเวศนั่นเองนะครับผม ยังไงนะครับก็ฝากติดตามช่อง Freedom World นะครับโลกแห่งความอิสระนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันอีกนะครับ บ๊ายบาย